สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ ศาสนาหนึ่งนะครับ ที่นับถือกันมาอย่างช้านาน ตั้งแต่อดีตกาล จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนนับถืออยู่นะครับ ศาสนานั้นก็คือศาสนาผีนั่นเองครับ ศาสนาผี จะมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอย่างไร เราไปติดตามรับชมในคลิปนี้กันได้เลยครับ ศาสนาผี เป็นศาสนาดั้งเดิมของกลุ่มชาวไทย ศาสนานี้มีลักษณะเป็นสัพพเทวนิยม และแบบรักพหุเทวนิยม วิญญาณนิยม ต้องอธิบายก่อนนะครับ ศาสนาในโลกนี้แบ่งออกเป็นเทวนิยมและอเทวนิยมนะครับ เทวนิยมเนี่ยเขาจะเชื่อในเรื่องของเทพบันดาล เชื่อเรื่องพระเจ้าผู้สร้างโลก ส่วนอเทวนิยมนะครับเขาจะปฏิเสธ เรื่องของพระเจ้าผู้สร้างโลกนะฮะ อย่างเช่นขงจื้อและศาสนาพุทธเนี่ย จัดเป็นอเทวนิยมนะครับ ส่วนพหุเทวนิยมเนี่ย เขาจะเชื่อในเรื่องของเทพหลายองค์ อย่างศาสนาพราหมณ์เนี่ยนะครับในเรื่องของพระตรีมูรติ ที่ว่ามีเทพ3องค์ที่คอยดลบันดาลให้โลกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับ ซึ่งรวมไปถึงบทบาทหมอผีอันมีพื้นฐานมาจากความเชื่อความศรัทธา ของชนชาติชาวไทย ที่เชื่อว่ามีผี หรือเทพสิงสถิตอยู่ในทุกๆที่ ความเชื่อนี้กลุ่มชาติพันธุ์ลาวประมาณ 30 นับถือ และชาวไทยกลุ่มอื่นๆที่มีการนับถือทั่วไปตามแต่ละท้องถิ่น กลมกลืนไปกับศาสนาใหม่ที่เผยแพร่เข้ามา ในดินแดนแถบประเทศไทย โดยมีประเพณีคล้ายคลึงกันระหว่าง คนอีสาน คนไทย และกลุ่มชาติพันธุ์ไทยในประเทศหลายๆประเทศในทางปฏิบัติ แต่ทั้งนี้การนับถือศาสนาผี หาได้ปรากฏเฉพาะชาวไทยไม่ ชาวขมุ ชาวมอญ ชาวเขมร ตลอดจนกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง เมี่ยน ทิเบต และพม่า และกลุ่มชาติพันธุ์อื่นของลาว ก็มีการนับถือผีในลักษณะใกล้เคียงกัน ผี เป็นเทพารักษ์สิ่งปลูกสร้าง หรือพื้นที่ของสถานที่ สิ่งหรือปรากฏการณ์ธรรมชาติ ผียังเป็นวิญญาณบรรพบุรุษและวิญญาณอื่นที่ปกปักผู้คน และยังมีวิญญาณมุ่งร้าย เทพารักษ์สถานที่เช่น ผีวัด และหลักเมือง มีการเฉลิมฉลองด้วยการชุมนุมของชุมชน และการถวายอาหาร การแปลงเทพเจ้าฮินดูรวมอยู่ในรายการเทพเจ้าด้วย ก็คือหมายความว่าเอาเทพของฮินดูเนี่ยนะครับ มารวมกับเทพในศาสนาผีนั่นเองนะฮะครับผม เทพเจ้ามิใช่ฮินดูพื้นเมืองเรียกผีแทน ผีแทนพบทั่วไป บางตนเชื่อมโยงกับธาตุสากล คือสวรรค์ ดิน ไฟ และน้ำ ก็คือมีกลุ่มคนที่นับถือศาสนาผีบางกลุ่มนะครับ เขาเชื่อว่าผีแทนหรือพญาแทนเนี่ยเป็นผู้สร้างโลก อะไรทำนองนี้นะครับ ชาวไทยยังเชื่อวิญญาณ 32 ตนที่เรียกขวัญ ซึ่งปกปักร่างกาย และมีการประกอบพิธีกรรมบายศรี ระหว่างโอกาสสำคัญ หรือเวลาที่มีความวิตกกังวล เพื่อผูกมัดวิญญาณกับร่างกาย และเชื่อว่าหากวิญญาณเหล่านี้ไม่อยู่กับตัว จะนำพาความเจ็บป่วยหรืออันตรายมา พิธีกรรมบายศรีเรียกขวัญทั้ง 32 กลับมาเพื่อให้สุขภาพ ความมั่งคั่ง และความเป็นอยู่ดีของผู้เข้ารับพิธี มีการผูกสายฝ้ายรอบเอวของผู้เข้าร่วมพิธี เพื่อรักษาวิญญาณให้อยู่กับที่ มักมีการดำเนินพิธีกรรมเพื่อต้อนรับแขก ก่อนและหลังการเดินทางยาว นั่นก็คือหมายความว่าในพิธีบายศรีเนี่ย เวลามีแขกมาหรือแขกกำลังจะไปเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีพิธีกรรมเนี่ยมาคอยต้อนรับแขกทั้งตอนมาและตอนไปเลยนะฮะ และเป็นพิธีกรรมรักษาหรือหลังฟื้นตัวจากความเจ็บป่วย นอกจากนี้ยังเป็นพิธีกรรมศูนย์กลางในการแต่งงานลาวลุ่ม และพิธีการตั้งชื่อเด็กแรกเกิด ก็คือเรียกง่ายนะครับ เวลาเราไปทำงานที่ไหน หรือเวลาไปเรียนที่ไหนเนี่ย ที่เขาบอกว่าพิธีบายศรีสู่ขวัญน่ะ ก็คือพิธีกรรมอันนี้นะครับ เพียงแต่ว่าดั้งเดิมเนี่ย พิธีกรรมบายศรีสู่ขวัญเนี่ยนะครับผม จะเป็นการรักษาอาการเจ็บป่วย หรือที่เขาบอกว่าให้พระเนี่ย หรือหมอธรรมเลยพวกนี้ครับ เรียกขวัญให้เด็กกลับมา เวลาเด็กมันกระเจิง เจออะไรที่แบบว่าน่ากลัวเข้าอะนะครับ ผมบอกให้เรียกขวัญกลับมา ก็คือพิธีกรรมเดียวกันนะฮะ ครับผม ในชีวิตประจำวัน คนส่วนมากเคารพผีที่สถิตอยู่ในเรือนเจ้าที่ และเรือนปู่ย่า ศาลตาปู่ ที่เขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางอะนะครับผม และเชื่อว่าปกป้องบริเวณใกล้เคียงจากอันตราย การถวายดอกไม้ธูปเทียน และมีการขอการคุ้มครอง และความช่วยเหลือจากวิญญาณ ระหว่างการเปลี่ยนแปลงหรือช่วงยากลำบาก เทพเจ้าธรรมชาติมีเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในต้นไม้ ภูเขา และป่า วิญญาณชั่วร้าย ผีเปรต มีขวัญของคนชั่วในชาติก่อนหรือตายโหง เช่น ผีปอบ และผีดิบเทพเจ้าที่สัมพันธ์กับบางสถานที่ เช่น ครัวเรือน แม่น้ำ หรือป่า มิได้ดีหรือชั่วในตัวเอง และบางครั้งของถวายจะรับประกันการช่วยเหลือเกื้อกูลในกิจการของมนุษย์ ต่อไปเราไปดูศาสนาผีในประเภทต่างๆกันนะครับผม เรามาดูประเภทแรกนะครับ ศาสนาวิญญาณบรรพบุรุษ ศาสนาผีพัฒนาต่อมากลายเป็นศาสนาผีบรรพบุรุษ หรือวิญญาณบรรพบุรุษ การเคารพบรรพบุรุษเป็นการแสดงออกถึงท่าทีของมนุษย์ที่มีต่อผู้ตาย ซึ่งปรากฏมีอยู่ในศาสนาและวัฒนธรรมมาตั้งแต่ยุคบุพกาลเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน การเกิดลัทธิบูชาวิญญาณบรรพบุรุษมาตั้งแต่ยุคเริ่มแรกของมนุษย์นั้น เป็นเพราะมนุษย์มีทัศนคติว่า ผู้มีชีวิตอยู่และผู้ที่ตายไปแล้ว มีความสัมพันธ์กัน ความตายมิได้ทำให้ผู้นั้นหมดสภาพความเป็นหน่วยหนึ่งของสังคม อาจจะเป็นครอบครัว สกุล เผ่าพันธุ์ เป็นต้น ทีนี้เราไปดูประเภทต่างๆของศาสนาผีประเภทเคารพบรรพบุรุษกันนะครับ ประเภทที่1นะครับ การเคารพบรรพบุรุษจากทั้งชุมชน ผู้ตายอาจได้รับความเคารพจากคนทั้งกลุ่ม เช่น จากครอบครัว จากคนในตระกูลเดียวกัน จากคนทั้งเผ่า หรือจากคนทั้งประเทศ ทั้งนี้เพราะผู้ตายเมื่อมีชีวิตอยู่ เป็นสมาชิกคนหนึ่งที่มีคนเคารพนับถือ อยู่ในชุมชนนั้นๆ โดยแสดงออกทางพิธีกรรม ก็คือถ้าเกิดใครเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ จะเคยเห็นเทศกาลตรุษจีน เทศกาลเชียงเม้ง อันนี้ก็ถือว่าจัดได้ว่าเป็นศาสนาผีประเภทเคารพบรรพบุรุษเช่นกันครับผม 2. การเคารพบรรพบุรุษจากแต่ละบุคคล รูปแบบของการเคารพบรรพบุรุษที่แพร่หลายมากที่สุดได้แก่ การเคารพจากแต่ละบุคคล อย่างไรก็ดี การเคารพบรรพบุรุษแบบนี้อาจร่วมกับการเคารพบรรพบุรุษจากคนทั้งชุมชนด้วย อย่างเช่น การเคารพผู้ตาย ซึ่งเป็นจักรพรรดิของชาวโรมัน หรือการเคารพบรรพบุรุษของกษัตริย์ของชาวอียิปต์ และการเคารพสมาชิกในตระกูลจักรพรรดิของญี่ปุ่น ของคนทั้งชุมชน และของแต่ละบุคคล ที่เราเห็นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือเกาหลีเหนือเนี่ย เวลาประมุขของประเทศนั้นๆเนี่ย สวรรคตปุ๊บเนี่ยนะฮะ ก็จะมีผู้คนร้องห่มร้องไห้ มาร่วมพิธีการอย่างมากมายเลย อันนี้ก็มาจากแนวคิดของศาสนาผีประเภทบรรพบุรุษเนี่ยแหละครับผม 3. บรรพบุรุษคือพระเจ้า บรรพบุรุษบางคนมีคุณสมบัติพิเศษ มีค่าต่อการเคารพบูชามาก เมื่อบรรพบุรุษเช่นนี้ตายไปแล้ว จึงไม่ถือว่าเป็นการจากไปแบบธรรมดา อย่างการจากไปของบุคคลทั่วๆไป แต่เชื่อกันว่าเป็นการจากโลกนี้ไปเป็นเทพเจ้า ซึ่งในบางกรณีวิญญาณของบรรพบุรุษอาจจะถูกเรียกมาเพื่อให้ความช่วยเหลือสังคมหรือชุมชนนั้นๆได้ ก็อย่างเช่นนะครับ บางประเทศเนี่ยหรือบางอาณาจักรในอดีตเนี่ยนะครับผม เขาก็มีการเคารพประมุขของอาณาจักรหรือประเทศนั้นๆนะครับ ว่าเป็นสมมุติเทพอะไรเงี้ย ว่าตายจากการเป็นกษัตริย์ไปแล้ว ก็ไปเกิดเป็นเทพนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งท่านก็กลับมาเกิดใหม่ อะไรทำนองแบบนี้นะครับผม ก็คือเป็นการนับถือบรรพบุรุษคือพระเจ้านั่นเองนะฮะ ในลัทธิเคารพบรรพบุรุษมิได้ถือว่าบรรพบุรุษทุกคนมีคุณค่าต่อการเคารพโดยเท่าเทียมกัน เพราะบรรพบุรุษคนหนึ่งอาจมีอำนาจมากกว่าบรรพบุรุษอีกคนหนึ่ง เมื่อตายก็อาจจะมีแต่ญาติเท่านั้นให้ความเคารพ แต่ในบางกรณีการเคารพบรรพบุรุษของคนที่ตายไปแล้วบางคนอาจจะกลายเป็นศูนย์กลางของการเคารพสักการะของชุมชนอื่นๆไปด้วย นั่นหมายความว่าการเคารพบรรพบุรุษนั้นมีระดับที่แตกต่างกันไป ประเภทที่ 3 ศาสนาของขลัง ศาสนาวิญญาณได้พัฒนาไปสู่การเป็นศาสนาของขลัง หรือศาสนาบูชาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ คือบูชาผีที่สิงสถิตอยู่ในวัตถุต่างๆ ภาษาเทคนิคเรียกว่า เฟทิสซิม คำว่าเฟทิส มาจากคำว่าเฟติโกในภาษาโปรตุเกส หมายถึงเวทมนต์ คาถา อาคม ที่มีอยู่ในเครื่องรางของขลัง ดังนั้นคำว่าเฟติสซิม จึงหมายถึงศาสนาหรือลัทธิที่บูชาวัตถุที่ถือเป็นของขลังหรือของศักดิ์สิทธิ์ ศาสนาบูชาของขลัง เป็นผลสืบเนื่องต่อจากความเชื่อว่าวิญญาณมีอยู่จริง ต่อมาก็เลยมีความเชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ในวัตถุต่างๆ อย่างไรก็ดี มีนักวิชาการบางท่านกล่าวว่า ความเชื่อของชาวแอฟริกาที่ว่าวัตถุต่างๆ อย่างเช่น เครื่องรางของขลัง มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์อยู่ มิได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อในเรื่องการมีอยู่ของวิญญาณ หากแต่เชื่อว่ามีพลังชีวิตอยู่ในนั้น ความเชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลัง ปรากฏมีอยู่ทั่วไปในสังคมยุคบุพกาล และแอบแฝงเข้ามาอยู่ในความเชื่อและพิธีการของศาสนาที่มีลักษณะก้าวหน้าอย่างศาสนาชั้นสูงในปัจจุบันในรูปของวัตถุ เช่น การเชื่อว่าผ้ายันต์ ตะกรุด มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์เป็นต้น ดังนั้นความเชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลัง ซึ่งเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับวิญญาณนิยม จึงยังคงมีอิทธิพลอยู่ในความรู้สึกของมนุษย์ พอๆกับเรื่องวิญญาณนิยม จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ต่อไปเราไปดูศาสนาผีประเภทที่ 3 กันนะครับ ก็คือศาสนาหมอผีหรือซาแมน คำว่าชาแมนิส มาจากคำว่าซาแมน ในภาษาตังกุส ซึ่งแปลว่าพระหมอยา ลัทธิซาแมนเป็นลัทธิความเชื่อที่เก่าแก่ของประชากรที่อาศัยอยู่ในอุราอัลไตในเอเชียเหนือในบริเวณเทือกเขาอัลไต ตั้งแต่บริเวณแลปแลนด์ทางทิศตะวันตก ไปจนถึงบริเวณช่องแคบแบริ่ง แต่เดิมลัทธิซาแมนเป็นศาสนาวัฒนธรรมของชนชาติร่อนเร่ล่าสัตว์เป็นอาหาร คือชาวเอเชียโบราณ แก่นสาระสำคัญของลัทธินี้ก็คือ การติดต่อกับวิญญาณ ฉะนั้นลัทธิซาแมนจึงวางรากฐานอยู่ในเรื่องวิญญาณนิยม แต่มีพื้นฐานสูงกว่า กล่าวคือ เมื่อมนุษย์ได้รับเอาวิญญาณนิยมมาเป็นพื้นฐาน แนวความคิดซาแมนจึงเริ่มต้นหาทางติดต่อกับวิญญาณ และที่ผู้ทำหน้าที่ติดต่อกับวิญญาณเรียกว่าซาแมน หมายถึงพระหมอผู้วิเศษ หรือที่ท้องถิ่นไทยมักเรียกกันว่าหมอผีนั่นเอง ลัทธิความเชื่อนี้ยังมีความเชื่อในเรื่องการมีชีวิตต่อเนื่องของทุกดวงวิญญาณหลังจากร่างกายดับสิ้นไปแล้ว ความเชื่อเช่นนี้เป็นรากฐานของการทำให้เกิดลัทธิบูชาบรรพบุรุษขึ้นมาอีก การมีพระหมอผีผู้วิเศษหรือซาแมน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการมีพระผู้ทำหน้าที่ รักษาความเชื่อของแต่ละศาสนาไว้ ไม่ให้สูญสิ้น เป็นการดำรงไว้ของศาสนาทุกศาสนาในเวลาต่อมา และซาแมนในฐานะเป็นนักบวช นอกจากจะมีหน้าที่ทำการติดต่อกับโลกของวิญญาณแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นผู้ติดต่อกับเทพเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นยังมีหน้าที่ในการทำพิธีบูชายัญ ทำนายโชคชะตา และรักษาโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วย และบางทีก็ถึงขั้นเป็นร่างทรงของวิญญาณต่างๆได้ด้วย เรามาดูประเภทที่ 4 กันนะครับผม ศาสนาบูชาธรรมชาติ ลัทธินับถือธรรมชาติ เป็นลัทธิที่ถือว่า อำนาจหรือพลัง มีอยู่ในธรรมชาติ ซึ่งได้รับการเคารพนับถือหรือความเกรงกลัว พลังชนิดนี้เรียกว่ามานา คำว่ามานาเป็นคำของชาวโพลินีเซีย และชาวเมลานีเซีย ซึ่งนักโบราณคดีชาวตะวันตกในศตวรรษที่ 19 เอามาใช้เพื่อหมายถึง ความเชื่อในอำนาจของธรรมชาติ ในสังคมของมนุษย์ยุคบุพกาล บางครั้งคำว่ามานา หมายถึง อำนาจไม่มีตัวตน หรืออำนาจเหนือธรรมชาติ หรือพลังอันยิ่งใหญ่ แต่บางครั้งก็ว่า มานาเป็นอำนาจที่ออกจากบุคคล หรือบุคคลรับเอามานามาใช้ การเคารพอำนาจเหนือธรรมชาตินี้ แสดงออกกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมากมาย เช่นเกี่ยวกับดวงดาวบนท้องฟ้าในฐานะเป็นเทพหรือพระอาทิตย์ในฐานะที่เป็นเทพเจ้าสุริยคราสและจันทรคราส ดวงดาวและกลุ่มดวงดาวเช่นดาวศุกร์และกลุ่มดาวลูกไก่เป็นต้น ส่วนการบูชาธรรมชาติอื่นๆเช่นการบูชาไฟในอารยธรรมต่างๆ ซึ่งการเคารพธรรมชาติเนี่ยนะครับผมถ้าหากว่าใครเคยดูการ์ตูนเรื่องเซนเซย่าเนี่ยนะฮะเราจะเห็นชื่อเทพต่างๆปรากฏมากมายเลย ก็คืออันนั้นนะครับเขาเอามาจากตำนานความเชื่อของชาวกรีกนะฮะที่ว่าเขาเชื่อว่ามีเทพต่างๆเนี่ยสถิตอยู่ในดวงดาวต่างๆเนี่ยทุกดวงดาวเลย หรือแม้กระทั่งบนท้องฟ้าหรือแม้กระทั่งในนรกเนี่ยนะฮะครับผม ก็คือชาวกรีกโบราณเนี่ยเขาเชื่อกันว่ามีเทพอยู่ในดวงดาวนั้นจริงๆอย่างการบูชาไฟที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็ใน ประเทศเปอร์เซียเนี่ยนะฮะในอดีตกาลเนี่ยเขามีการบูชาไฟกันเขาเรียกศาสนานี้ว่าศาสนาโซโรอัสเตอร์นะครับผม ซึ่งศาสนาโซโรอัสเตอร์เนี่ยก็รุ่งเรืองอยู่ช่วงหนึ่งในสมัยราชวงศ์ อาคิเมนิสมาจนถึงราชวงศ์ซาซาเนียน หลังจากนั้นเนี่ยเปอร์เซียก็กลายเป็นอิสลามไปเลย ศาสนาเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ปรากฏในอินเดีย แต่ว่าก็ไม่มากแล้วนะครับ ก็ไม่ได้รุ่งเรืองอะไรเหมือนแต่ก่อนแล้ว นะฮะ ทั้งหมดนั้นก็คือประเภทต่างๆของศาสนาผีนะครับ เรามาดูศาสนาผีในปัจจุบันกันดีกว่าครับ ในปัจจุบันนี้ เรายังสามารถพบเห็นความเชื่อดั้งเดิม ของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยได้ ผสมผสานกับความเชื่ออื่นๆ ที่ได้รับมาจากภูมิภาคเพื่อนบ้าน ทั้งศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธจากอนุทวีปอินเดีย และความเชื่อพื้นเมืองของชาวจีน สำหรับชาวไทยภาคกลาง หรือไทยสยามนั้น ได้ปรากฏหลักฐานหลงเหลือ เรื่องความเชื่อศาสนาผีบ้าง อาทิเช่น กลุ่มผี หรือแทนที่ได้รับการยกย่องเสมอเทพชั้นสูง คือพระหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องศาสนาผีนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ศาสนาผีเนี่ย แทรกซึมอยู่ทุกศาสนาเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์หรือศาสนาจีนโบราณนะฮะ เราจะเห็นได้ว่านะครับ คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยมักจะมีพิธีกรรม เชียงเม้ง แล้วก็ตรุษจีน แม้กระทั่งคนไทยเราเองก็มีการไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ปีใหม่หรือสงกรานต์ นะฮะ เราก็จะเห็นได้ว่าศาสนาผีเนี่ยในปัจจุบันนี้ก็ยังแทรกซึมอยู่ตามความเชื่อต่างๆของมนุษย์เรานะครับ ไม่ใช่แค่ชาวเอเชียเท่านั้นนะครับ แม้กระทั่งชาวตะวันตกหรือชาวทวีปแอฟริกาเอง เราก็ดูจากหนังได้นะครับว่าอย่างเช่นในแอฟริกาเนี่ยเขาจะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เรื่องของวูดูนะฮะ ชาวตะวันตกเขาก็มีการ ไหว้ผีป่าต่างๆ หรือไหว้บรรพบุรุษต่างๆนะฮะ เนี่ยครับเราก็ยังเห็นได้อยู่นะครับว่าปัจจุบันนี้ มนุษย์เราเนี่ยก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของศาสนาผีอยู่ นะครับ และยังไงก็ตามนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ